ชานะคะวันนี้ก็มาเป็นวิทยากรให้ม.ศรีปทุมนะคะก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกๆคนนะคะได้มาแชร์ความรู้เกี่ยวกับ TikTok เป็นหลักเลยแล้วก็เส้นทางชีวิตเนอะว่าแบบทำอะไรมาบ้างแล้วก็แนวคิดของเราด้วยเด็กๆน้องๆทุกๆคนที่ฟังน่าจะได้อะไรค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะทำคอนเทนต์หรือมุ่งเน้นแบบสายโซเชียลเนี่ยชาว่ามันเป็นอะไรที่ต้องทำเลยนะเพราะว่าช่วงนี้แบบมันปฏิเสธไม่ได้ว่าโซเชียลมาแรงมากแล้วก็คนเนี่ยสร้างรายได้จากโซเชียลได้เยอะมากสร้างตัวตนสร้างแบรนด์ทุกอย่างมันมีโอกาสให้เข้ามาเยอะมากๆแต่เราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอต้องตั้งใจทำโดยเฉพาะ TikTok อะคอนเทนต์มันมีความหมายมากๆยิ่งคอนเทนต์ดีเราจะยิ่งไปได้ดีเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรีบมาจับเริ่มให้เร็วที่สุดแล้วเราจะได้ explore ได้แบบทดลองเนอะได้ทำผิดทำถูกได้หาตัวตนได้ไวขึ้นสุดท้ายแล้วก็คือจะต้องเป็นตัวเองทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราสนใจแล้วมันจะทำแล้วมีความสุขด้วยคนดูเขาจะ get เขาจะได้รับสิ่งนั้นด้วยว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ได้มาทำคอนเทนต์เพื่อเอาตังค์แต่มาทำคอนเทนต์เพราะเขา enjoy จริงๆแล้วคนก็จะ enjoy ในสิ่งที่เราทำด้วยค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเวิร์กช็อปกับพี่ชาชา เพราะว่าส่วนตัวก็ดูคลิปพี่ชาชาอยู่แล้ว แล้วก็ชื่นชอบในผลงานสินค้าของพี่ชาชาด้วยค่ะ
ได้เทคนิคในการสร้างคอนเทนต์เยอะแยะเลยค่ะ
รู้วิธีการสร้างคอนเทนต์สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริม โดยไม่ต้องหาศึกษาที่ไหน เหมือนได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ
ได้แนวคิดดีๆ จากพี่ชาชากำลังใจจากพี่ชาชาค่ะ ให้แบบว่ามีไฟในการทำ TikTok อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พี่ชาชาได้แนะนำในจุดกลยุทธ์ต่างๆ ในการทำคอนเทนต์ในการถ่ายคลิป แล้วก็การแนะนำในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ถ่ายคลิปด้วยค่ะ
ฝากถึงคนที่กำลังฝึกทำ TikTok นะครับว่าอย่าท้อนะฮะถ้าเรายังทำไม่ได้ก็ลองดูก่อนก็ได้ครับ
อยากให้ทุกคนกล้าลงทำ
TikTok ก็สามารถเริ่มลงมือได้เลยค่ะทำมันอย่างสม่ำเสมอเหมือนที่พี่ชาชาได้บอกไว้ค่ะ